Olight S two R Baton ทู Purple Limited Edition Olight เอส สอง นะครับ เอส ทู อาร์ Baton ทู นะครับ เป็นเวอร์ชันสอง ของปีตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ปลายปีมาจนถึง สองพันยี่สิบ ปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition สีม่วงนะครับ สี Purple ซึ่งก่อนหน้านี้ Olight ได้ออก Limited Edition ใน เอส ทู อาร์ มาหลายตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี Green นะครับ สี Desert Tan แล้วก็สี Copper นะครับ ซึ่งผมก็เอามาให้ดูด้วยนะครับวันนี้ สี โอ ดี Green กับสี Gunmetal Grey นะครับ ยังไม่โผล่มานะครับ ซึ่งอนาคตอาจจะโผล่มาก็ได้ใครจะรู้นะครับ สีแดงสีอะไรเงี้ยยังไม่โผล่มา รวมถึง Titanium Version ก็ยังไม่โผล่มานะครับ โผล่มาแค่ Baton Pro เท่านั้น ตัวนี้เป็น Desert Tan นะครับ รีวิวไปแล้วดำก็คือตัวธรรมดานะครับ สี Green Limited นะครับ Copper ก็ Limited Desert Tan ก็ Limited นะครับ สามตัวนี้เป็น Limited ดำนี่คือรุ่นธรรมดานะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ ไฟฉายสีม่วงเองเนี่ยจะมีอยู่ใน Olight รุ่นเก่าๆ อย่างเช่น ไอ สาม ไอ สาม อี หรือว่า ไอ สาม เอส นี่แหละไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวม่วงแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีใน เอส วัน อาร์ ทู Baton Limited Edition เป็น Purple เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มีขนาดเล็กนะครับ ราคาถูกกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นรุ่น Limited Edition ซึ่งมีจำกัดผลิตน้อยนะครับ หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาซื้อนะครับ ตัวนี้ก็รีบติดต่อตัวแทนจำหน่ายบริษัทไทย Power Light ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คุณตูนนะครับ T O O N วรรค L E หรือว่าเป็น Tunami ก็ได้ T U N A M I นะครับ Tunami หรือจะเป็น Triple P ของถมก็ได้นะครับ พี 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 ของถม หรือว่าคนอื่นๆที่เป็นตัวแทนจำหน่ายจากบริษัทไทย Power Light นะครับ หรือว่า ที พี แอล นั่นเองที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็เป็นผู้นำเข้าจัดจำหน่ายนะครับ แบรนด์ไฟฉายชั้นนำนะคุณภาพดีหลากหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Jetbeam Olight นะครับเอ่อ Nitecore นะครับ Fenix อะไรอย่างเงี้ย ชั้นนำทั้งนั้นเลยแต่ละอย่าง สองสามเก้าศูนย์ นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทจากตัวแทนจำหน่ายนะครับ มาดูกันเลยนะครับ กล่องก็จะให้มาเป็นกล่องกระดาษสีขาว แล้วก็จะมีรูปไฟฉายอยู่บริเวณด้านหน้า ซึ่งขนาดของรูปเนี่ยเกือบเท่ากับของจริงเลยนะ เทียบกันแล้วมันน่าจะเป็น actual size เลยนะครับ ใกล้เคียงกับของจริงมากๆเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็น limited นะครับ ด้านหลังก็มีรายละเอียดบอกไว้นะครับ ประมาณหนึ่ง โอเคนะครับ เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ แกะออกมานะครับ มันจะมีอะไรมาบ้าง ข้อดีของ Olight เนี่ยคือเขาให้มาทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์สายชาร์จแบตเตอรี่ คือซื้อไฟฉายอันเดียวได้มาหมดเลยทุกอย่างนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อแล้ว เป็น ready to use เป็นพร้อมใช้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวไฟฉายมาในถาดพลาสติกนะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ อยู่ลักษณะเป็นทรงกระบองเป็นแท่ง ซึ่งก็เป็นชื่อรุ่นนะครับ Baton มันแปลว่ากระบองนะครับ แล้วก็ข้างหลังจะมีคำแนะนำแล้วก็มี accessory อื่นๆให้มา เช่นสายชาร์จ สายข้อมือถุงผ้า pocket clip สำรอง แล้วก็คู่มือนะครับ เราลองเปิดดูข้างในจะเจอกับคู่มือ manual นะครับ แล้วก็จะเจอถุงผ้าซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่าดีนะ ได้ใช้ใส่โทรศัพท์ได้ใส่เหรียญใส่กุญแจรถอะไรเงี้ยได้ทำออกมาดีด้วยนะครับ เป็นของแถมที่ดีมากๆนะครับ Olight ให้มาเกือบทุกตัวเลยนะครับถ้าเป็นไฟฉาย EDC นะครับ มีสาย เอ็ม ซี ซี Cable ตัวนี้เป็น เอ็ม ซี ซี Cable วัน เอ นะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้ว เสียบด้านนี้ก็แหล่งพลังงานนะครับ ยู เอส บี Type A แล้วก็แปะตัวนี้เข้าไปที่ท้ายนะครับ มันก็ชาร์จเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องถอดตัวฝาครอบอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่เป็น Pocket Clip สีดำนะครับ สีเทา ให้มาสำรอง ถ้าใครไม่ชอบ Pocket Clip สีฟ้านะครับ แบบนี้ แบบที่เป็นสี Signature ของ Olight ก็ใช้ Pocket Clip สีเทาได้นะครับ ให้มาอีกอันหนึ่ง ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นสายคล้องมือนะครับ ซึ่งก็ให้มาอีกเหมือนกันนะครับ เป็นสายคล้องมือ Olight นุ่มๆนะครับ มีไกด์มาให้เรียบร้อย คือสามารถที่จะร้อยเข้าไปในตัวท้ายไฟฉายได้อย่างง่ายดายเลยทันทีนะครับ คราวนี้เราลองเก็บพวกนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองดูรีวิวกันนะครับผม ไฟฉายนะครับ ก็เป็นไฟฉายขนาด Pocket นะครับ ซึ่งสามารถที่จะพกพานะครับใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างไม่ลำบากอะไร เพราะว่าตัวไฟฉายเนี่ยไม่ได้มีความใหญ่โตอะไรมากนะครับ มีขนาดเพียงยาวแค่ประมาณสัก ช่วงฝ่ามือเดียวนะครับ อยู่ในฝ่ามือก็ถือว่าจับถือถนัดดีมากๆเลย น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะด้วย แล้วตัวไฟฉายเองก็เป็นลักษณะคือออกแบบให้เป็น side switch นะครับ คือตัวสวิตช์อยู่ด้านข้างบริเวณคอไฟฉายนะครับ หรือว่าบริเวณหัวไฟฉาย สามารถที่จะสัมผัสกดปิดเปิดและควบคุมไฟฉายอย่างง่ายดายโดยที่ไม่จำเป็นต้องก้มดูนะครับ ตัว body ของไฟฉายเองนะครับ ออกแบบผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize ซึ่งน่าจะเป็นซีรีส์ หกพัน นะครับ น่าจะเป็น ที หกศูนย์หกหนึ่ง แหละ คิดว่านะครับทำ anodize สีต่างๆ ในรีวิวนี้เป็นสี Purple Limited Edition หรือว่าสีม่วง Limited นั่นเองนะครับ ซึ่งสวยมากๆเลยนะครับ ใคร ชอบชื่นชอบสีม่วงก็ถือว่ามันเป็นสีม่วงที่ค่อนข้างที่จะสวยมากในอุตสาหกรรมไฟฉายอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เหมือนกับสีใน ไอ วัน อาร์ เอส วัน อาร์ นะครับ Baton เลยนะครับ สีเดียวกันเลยนะครับ เหมือนกันแต่ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็หมดไปแล้วด้วยนะครับ เป็นตัวรุ่นน้องรุ่นพี่ ซึ่งตัวนี้runtime น้อยกว่านะครับ แบตเตอรี่เล็กกว่า แล้วก็ความสว่างก็น้อยกว่าด้วย ตัวนี้แรงกว่า แล้วก็ราคาสูงกว่านิดนึงนะครับ นิดเดียวจริงๆไม่กี่ร้อยนะครับ ส่วนของ bezel รุ่นนี้จะใช้ stainless steel bezel นะครับล้อมรอบ optical lens ซึ่งเป็นชนิด TIR lens แอล อี ดี ด้านในน่าจะเป็น Luminous นะครับ เอส เอส ที สี่สิบ นะครับ จับคู่กับ optical lens ซึ่งช่วยในเรื่องของการบังคับควบคุมนะครับ แสงให้เป็นไปตามที่เขาออกแบบมานะครับ แสงสว่างสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ lumens นะครับ ในขณะที่ เอส วัน อาร์ ตัวเล็กตัวนี้นะครับ เป็นแสงสูงสุดที่ หนึ่งพัน ลูเมนเท่านั้นนะครับ ส่วนค่า ซี อาร์ ไอ ของทั้ง สอง ตัวนี้เหมือนกันคืออยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ มีค่าแสงอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เค แต่ตัวใหญ่เนี่ย หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เค ก็คือแสงจะขาวจ้ากว่าสีของตัวเล็ก เอส วัน อาร์ ทู ตะกี้นะครับ แต่ว่าความแรงก็มากกว่านิดเดียวนะครับ แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ในขณะที่ เอส วัน อาร์ เป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ มากกว่าแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนก็ไม่ได้ต่าง แต่runtime ตัวเนี้ยนานกว่าเยอะนะครับ ส่วนหัวไม่มีร่องระบายความร้อนอะไรนะครับเราปล่อยให้โล่งๆเลย แล้วก็ตัวของคลิปนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านข้าง เมาส์ติดกับตัวคอไฟฉาย แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ ตรงนี้ซึ่งปุ่มของไฟฉายเองก็ผลิตออกแบบด้วยซิลิโคนนะครับ มีไฟ indicator บอกตรงกลางแล้วล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบไว้ด้วย stainless steel bezel สีฟ้าเหมือนกับคลิปที่เขาให้มานี้เลยนะครับ เป็นคลิปแบบ two way สามารถที่จะพกพาไฟฉายฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าจะ bezel down แบบนี้ก็ได้นะครับ คือโดยไม่ต้องอถอดคลิปมากลับด้านนะครับ สามารถที่จะพก up down ได้เลย แล้วตัวคลิปเองก็มี tension ที่ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ด้านบนมีรูสำหรับใส่สายคล้องที่คลิปด้วยนะครับ ด้านบนแบบนี้ ด้านข้างจะเห็นว่ามีชื่อรุ่นนะครับ เอส ทู อาร์ Baton version สอง นะครับ ตัวนี้ Product Number นะครับ run อยู่ที่ หนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์ ซึ่งคิดว่ารุ่นนี้น่าจะผลิตไม่ถึงแสนอันนะ น่าจะประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจจำนวนนะครับ เขาไม่ได้บอกจำนวนไว้ว่าผลิตมาทั้งหมดกี่อัน แต่ว่าเลขเขามี ห้า หลักก็เดาว่าเป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันแล้วกันนะครับ อาจจะผลิตแค่ สามหมื่น ก็ได้ใครจะรู้นะ แต่เลขมันรันไปแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย นะสำหรับของผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวผิว body นะครับก็ออกแบบมาเป็นลักษณะพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเหมือนช็อกโกแลตช็อกโกแลตบาร์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นดีไซน์ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ปลายปีแล้วนะครับ Olight ก็ใช้ตัว texture หรือว่าตัว knurling เป็นลักษณะเหลี่ยมแบบนี้ทำให้ไฟฉายเนี่ยมีความดุขึ้นนะครับ ดูแบบเหมือนกระบองกับ กระบองบดเนื้อทุบเนื้อค้อนทุบเนื้อนะประมาณนั้นนะครับ ใครนึกออกบ้างค้อนอลูมิเนียมที่เขาออกแบบมาใช้ทุบเนื้อครับนวดเนื้อก่อนที่จะเอาไปย่างนะมันก็จะคล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะคือเป็นตะปุ่มตะป่ำทำให้เราจับถือเนี่ยถนัดขึ้นนอกจากดีไซน์ที่จะดูดุขึ้นแล้วยังทำให้จับถนัดขึ้นจับไม่ลื่นมือนะครับ จากรุ่นเก่าๆแบบย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ย้อนไปครับเก่าไปถึง ยุคปี สองพันสิบ อะไรอย่างนั้นนะอีกหลายๆปีที่ย้อนไปนะครับ บริเวณด้านล่างก็ไม่ได้มีสวิตช์อะไร แต่ตรงนี้จะเป็นฐานนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้รองรับกับ เอ็ม ซี ซี Charger ซึ่งตะกี้ผมแสดงให้ดูแล้วว่ามันใช้วิธีก็คือเสียบฝั่งหนึ่งกับแหล่งพลังงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power bank หรือว่า เอ ซี adapter หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นที่มี ยู เอส บี นะครับ แล้วก็แปะตัว เอ็ม ซี ซี Charger ตัวนี้เข้าไปแบบนี้ มันก็จะทำการชาร์จเลยทันทีที่แบตเตอรี่ไม่ได้โดนบล็อกและถูกบรรจุอยู่ข้างในนะครับ มีไฟสีแดงขึ้นนะครับ ตอนที่ดึงออกเป็นสีเขียวนะครับ พอแปะแล้วชาร์จเป็นสีแดงเต็มแล้วเป็นสีเขียวนะครับ สรุปง่ายๆก็คือยังไม่ชาร์จ พร้อมชาร์จเป็นเขียว แปะเข้าไปกำลังชาร์จเป็นแดง เต็มแล้วเป็นสีเขียวนะครับ ดึงออกแค่นี้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดจุกอะไรให้วุ่นวาย ซึ่งนี่เป็นเทคโนโลยี signature ของ Olight นะครับ ใช้มา หลายปีแล้วนะครับ เจ็ดแปด ปีหรืออาจจะเป็น สิบ ปีแล้วก็ได้นะครับ นานแล้วนานมากแล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองลองดูข้างในกันนะครับ ผมลองหมุนตัวหัวกับตัว body แยกจากกันนะครับ จะเห็นว่าข้างในจะมีแบตเตอรี่มาให้เลย แล้วก็มีแผ่น isolation ซึ่งสามารถถอดออกได้นะครับจำเป็นต้องถอดออกก่อน ถ้าจะใช้งานต้องเอาออกนะครับ ตัวสปริงโหลดด้านในก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเป็นสปริงขดสั้นนะครับ แต่ว่าหนาแล้วก็จะมีการชุบนิกเกิลป้องกันสนิมมาด้วย O-ring มีสีดำนะครับ แล้วก็เป็นเกลียว square แบตเตอรี่ที่ให้มาในรุ่นนี้นะครับ ก็เหมือนกับแบตเตอรี่ใน เอส ทู อาร์ รุ่นก่อนๆ คือเป็น สามจุดหก โวลต์ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ custom นะครับ ตัวนี้เป็นหัว custom แบบนูนนะครับ ไม่ได้ custom แบบเป็นหลุมแบบ เอส วัน อาร์ ที่มี แต่จะมีตัวบล็อกสวิตช์ด้านด้านไม่ใช่สวิตช์บล็อกไอตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการ spark นะครับ ด้านในก็จะมี plate ซึ่งถามว่าถ้าเกิดจะชาร์จกับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ที่ออกแบบดีไซน์ contact แบบนี้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ รุ่นอื่นใส่เข้าไปแล้วชาร์จในตัวอุปกรณ์ได้ แต่ไฟฉายคิดว่าน่าจะใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ รุ่นอื่นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองดู ลองใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ รุ่น ธรรมดาธรรมดาดูนะครับ ใส่ขั้วบวกลงไปอย่างนี้นะครับ upside down นะครับ คือหันก้นไปทางหัว เดี๋ยวลองดูว่าเปิดติดไหมนะครับ อ่านะครับ เปิดใช้งานได้เพียงแต่ว่ามันชาร์จไม่ได้เท่านั้นในอุปกรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับที่ดีไซน์หัวแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะชาร์จในอุปกรณ์แล้วใช้ในอุปกรณ์พร้อมกันไปเลยได้นะครับ ถ้าจะใช้งานทั่วๆไปก็ใส่แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หัวนูนรุ่นอื่นก็ได้ ยี่ห้ออื่นก็ได้ แต่ว่าชาร์จไม่ได้เท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองใช้งานดูนะครับ ผมยังไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าคาดหวังว่ามันจะมันจะอะไร มันจะเปิดได้สาแก่ใจนะครับ ก็คือแบบตามที่ว่าแรงสุดที่มันมี โอเคนะครับ การใช้งานรุ่นนี้ก็คือ ยู ไอ Olight ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เรา disconnect ด้วยการคลายฝาหรือหัวนิดนึงมันก็ไม่สามารถที่จะกดได้แล้วนะครับ แล้วขันสุดก็เป็นการ connect กลับนะครับ นี่เป็น mechanic lockout คือล็อกด้วยระบบกลไก คือคลายออกกดไม่ได้แล้ว ขันเข้าก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเราหลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ พร้อมใช้งาน เรากด tap หนึ่งครั้งก็เป็นการเปิดไฟขึ้นมาที่ระดับ last use memory คือเราใช้งานแสงระดับล่าสุดที่แสงระดับอะไรกด tap เปิด tap ปิดนะครับ มันก็จะติดขึ้นมาที่ระดับแสงล่าสุดที่เราใช้นะครับนะครับ tap เปิด tap ปิดหรือว่าคลิกเปิดคลิกปิดนั่นเอง หลังจากที่เราเปิดมาแล้วต้องการปรับความสว่างนะครับ ก็กดสวิตช์ข้างนะครับค้าง แสงก็จะเร่งระดับความสว่างไปที่ระดับ สาม ระดับที่มีนะครับ เป็นระดับปกติก็คือระดับ low medium high นะครับ แล้ววนกลับมาที่ระดับ low เราต้องการจะให้แสงอยู่ระดับไหน เราก็แค่ปล่อยนิ้วนะครับ แล้วมันจะจำ กดปิดไป กดเปิดมาก็จะจำอยู่ระดับนั้น หนึ่ง ใน สาม ระดับนี้นะครับ ซึ่งแสงก็จะเป็นลักษณะที่มีhotspot โตนะครับ spill ก็กระจายกระจายนะครับ เป็นไฟฉายแสงค่อนข้างที่จะบานผสมพุ่งนิดเดียวนะครับ ไม่ใช่ไฟฉายสายพุ่งหรือว่าสายบาน ซึ่ง runtime แล้วก็ output ของแต่ละโหมดก็จะมีด้วยกันนะครับทั้งหมดนะครับ แสงปกติจะมีทั้งหมด สาม โหมดนะครับ แล้วก็จะมีโหมดพิเศษอีกนะครับสองโหมดไฟนิ่งแล้วก็ หนึ่ง โหมด strobe นะครับเราลองมาดูกันเลยนะครับ ไฟฉายตัวนี้เป็นไฟฉายระดับการป้องกัน ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด Impact ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แล้วลงน้ำได้ด้วยแต่ไม่ได้บอกความลึกไว้แต่เป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ แสงระดับ low นะครับ สิบห้า ลูเมนนะครับ นี่คือ สิบห้า ลูเมนนะครับ ระดับ low อยู่ที่ หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ สิบห้า ลูเมน หนึ่งร้อย ชั่วโมง medium หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนนะครับ สิบสี่ ชั่วโมง High ที่ สี่ร้อย ลูเมนที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่านานนะ สี่ร้อย ลูเมน สี่ ชั่วโมงเนี่ย เปิด เปิดลากได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดพิเศษคือโหมดเทอร์โบนะครับ กดเข้าได้ด้วยการกด double click จาก off หรือ on ก็ตามนะ from on หรือ off นะครับ ไฟก็จะเข้าโหมดเทอร์โบ ซึ่งความสว่างสูงสุดรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ เปิดใช้งานต่อเนื่องได้ สอง นาที แล้วแสงจะ drop ความสว่างลง เพราะป้องกันความร้อนและความอันตรายจากการใช้งานนะครับ เหลือ สี่ร้อย ลูเมน แล้วใช้ได้อีก สองร้อยสามสิบ นาทีต่อไปเลย สรุปคือถ้าผมชาร์จแบตเตอรี่เต็มนะครับ ผมกดเทอร์โบเลย double click from off มันจะเปิดได้ สอง นาทีแล้ว drop ความสว่างลงนะครับ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ สี่ร้อย นะครับ จาก สอง นาทีเหลือ สี่ร้อย ลูเมนแล้วก็ใช้ได้อีก สองร้อยสามสิบ นาทีจนแบตหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเปิด สี่ร้อย เนี่ย ที่ระดับ High เนี่ยลากได้เลยนะครับ นี่คือวิธีเข้าโหมด Turbo หรือโหมด Max นะครับ Double Tap นะครับ หนึ่ง สอง จะเข้าไปโหมด แล้ว Double Tap อีกก็จะกลับมาโหมดก่อนหน้านี้ที่ใช้งานนะครับ หรือว่าปิดอยู่กด Double Tap เลยได้ From Off นะก็เป็น Power เลยนะครับ ส่วนโหมด Moonlight นะครับ เข้าได้ตอนที่ไฟปิดอยู่นะครับ กดสวิตช์ข้างค้างนะครับ มันอยู่โหมดอะไรที่เราจำไว้เราไม่รู้หรอกนะครับนะครับ กดสวิตช์ข้างค้างตอนไฟปิดนะ from off นะ กดค้าง ประมาณ หนึ่ง วินาทีครึ่งนะครับ ไฟจะติดมาที่ Moon ซึ่งระดับ Moon เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ลูเมนนะครึ่งลูเมนนะครับ runtime นานถึง หกสิบ วันเลย สอง เดือนนะครับ เปิดไปเลยนะครับ ค้าง สอง เดือน เป็นโหมดที่เบามากนะครับที่ใช้งาน แต่ว่าโหมดนี้จะไม่มี mem ถ้าเรากดข้ามโหมดนี้ไป แต่ว่าถ้าเกิดเราปิดแล้วเปิดในโหมดนี้ก็จะมี mem อยู่นะครับ สมมติผมข้ามไป low นะครับ แล้วผมปิดไป แล้วผมจะวนให้มันมี ultra low อีก มันจะไม่มี มันจะเป็น low medium high ละ มันจะข้าม ultra low เพราะฉะนั้นโหมด ultra low หรือ moon เนี่ยใช้งานได้ด้วยการกดเรียกตอนที่ไฟปิด กดสวิตช์ข้างค้างประมาณ สอง วินาทีไฟก็จะติดขึ้นมาที่ ultra low หรือว่า moon นั่นเองนะครับ ส่วนโหมดอีกอันนึงคือโหมด strobe คือกด triple click สาม คลิกนะครับ เพราะ turbo กด double click ใช่ไหม from off หรือ on ก็ตาม triple click นะครับจะเป็นการเข้าโหมด strobe ทันทีไม่ว่าจะเป็น on หรือ off ก็ตามนะครับ หนึ่ง สอง สาม จะเป็นการเข้า strobe หรือว่าไฟเปิดอยู่ที่โหมดอะไรก็ได้นะครับ กด หนึ่ง สอง สาม ไฟก็จะเข้า strobe เลยนะครับ โหมด strobe ไม่มี mem นะครับ ซึ่งก็จะเป็น ยู ไอ ที่ง่ายๆนะครับ คราวนี้มี Electronic Lockout อีกนะครับ Electronic Lockout กดได้ด้วยการกดสวิตช์ข้างค้างนะครับ จนกว่า low จะติดขึ้นมา Ultra Low นะครับ แล้วมันจะ blink ทีหนึ่ง คราวนี้ทุกครั้งที่เรา tap สวิตช์นะครับลงไป สวิตช์จะเป็นสีแดงนะครับ บอกให้เราทราบว่าตอนนี้ไฟมันล็อกอยู่นะครับ it's locked นะครับ จากการการจะออกจากการ unlock นะครับ ก็ต้องกดสวิตช์ข้างนะครับ ค้างสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณ สอง วินาทีไฟจะติดมาที่ ultra low เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการปลดล็อก แต่ผมใช้วิธีคือคลายอย่างเงี้ยง่ายกว่าดีกว่ามาล็อกด้วยสวิตช์นะครับ ซึ่งบางทีเร็วๆรีบๆลืมนะครับ มันลืมวิธีกดปลดล็อกบ้าง หรือบางทีเข้าใจว่าแบตหมด บางทีเข้าใจว่าลืมแบตก็ใช้งานไม่ทันท่วงทีนะครับทำให้เกิดการติดขัดในการใช้งานได้ มันจะมีโหมดนี้อีกนะครับ โหมดเขาเรียกว่าเป็น Auto Shut Off นะครับ เดี๋ยวนะ เปิดไฟมาก่อนนะครับ แล้วกดคลิก แล้วครั้งที่ สอง คลิกแล้วโฮนะครับ ลองดูเนาะนะไฟ blink ทีนึงเป็นการ auto shut off สาม นาทีนะครับ คือถ้าเราไม่กดเปลี่ยนระดับความสว่างเลยถือไว้เฉยๆ ไฟจะปิดอัตโนมัตินะครับ เมื่อเลยระยะเวลา สาม นาทีไป แล้วกดแบบเดิมอีกนะครับ tap แล้วก็ tap hold นะครับ สอง ครั้งเป็นการเปิด Auto Shut Off นานขึ้นนะครับ น่าจะเป็น เก้า นาที คือถ้าเราไม่กดเปลี่ยนโหมดหรือไม่ทำอะไรกับมันเลยนะ เปิดทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะ shutdown เองภายในเวลา เก้า นาที นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจฟีเจอร์นี้นะครับ มีหรือไม่มีก็ไม่ได้เป็นประเด็นสำหรับใครหลายๆคนที่ใช้งานทั่วไป แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่อ่านหนังสือหรือว่าเปิดเป็นแคมป์ไฟทิ้งไว้ บางทีเขา เปิดส่องเพดานเต็นท์ไว้แล้วขี้เกียจปิดอ่ะ คือนอนนอนคุยกันแล้วแบบสักสิบนาทีแล้วกันนะครับ คุยคุยกันไปแล้วกดเปิดโหมดนี้ไว้นะครับ เราไม่ได้ไปแตะสวิตช์อะไรมันอ่ะ ตั้งไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอเริ่มง่วงนอนมันจะดับของมันเองแล้วเราก็หลับไปเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่จะหมดหรือว่าลืมเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ ดีนะ มีไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็ตัวคลิปเองก็บ่งบอกถึงเวลาเรา grip จับอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะหาสวิตช์เจอได้โดยที่ไม่ต้องเดาเลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งก็เป็น ฟีเจอร์ที่ simple มากแต่มันก็ดีมากสำหรับแสงก็ไปดูในรีวิวเก่าๆของผมได้นะ ที่เป็นรุ่นนี้นะครับในในสีอื่นนะครับ หรือว่าจะดูในต้นคลิปอันนี้ก็ได้ที่เห็นมาแล้วนะครับ อาจจะยังไม่สาแก่ใจ นี่ก็เป็น Olight เอส ทู อาร์ ทู Baton สี Purple Limited Edition Limited Edition Copper นะครับ Black Standard Green Limited Edition แล้วก็ Desert Tan ไม่รู้จะมีสีแดงสีอะไรออกมาอีกไหมนะครับ หรือว่าเวอร์ชันอะไรออกมาอีกไหม แต่นี่เป็น เอส ทู อาร์ ทู แล้วมี Baton ทู ที่ใหญ่กว่านี้ แล้วมี Seeker ทู ที่ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ นี่ก็เป็น Limited Edition ของซีรีส์จะออกมาคู่กับตัวนี้นะครับ เป็นพี่กับน้องเลยนะครับ อ๋อลืมบอกไปตูดเป็นแม่เหล็กนะครับ แรงโคตรๆนะครับ ลองดูดให้ดูเลยก็ได้ ตัว copper นี่หนักมากนะครับ จริงๆ มันดูดได้สบายๆ ใช้แปะกับตัวถังรถ ตัวถังตู้เอกสารใช้เป็นไฟ backup ได้ แล้วก็ tail stand ได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น Olight เอส ทู อาร์ ทู Limited Edition สีม่วงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.